ท่านประมุขมีคนชื่อจิวแปะทงมาขอพบท่านขอรับ
ฮะ จิวแปะทงอ่ะ จิวแปะทงมาหาข้าแล้วเนี่ยไปรีบไปเชิญมา
ครับ
เจ้าเอ๋แบบนี้ นี่ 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 เฮ้ยนี่ เป็นไง เป็นไงอย่าร้อง อย่าร้อง หักฝ่ามือเหล็กอีกก๊อก เจ้าเห็นเลย นี่ เป็นไง ยอมแล้วยอมแล้วยอมแล้วยอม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 ลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาลุกขึ้นจะมีฝ่ามือเหล็กไม่ใช่เหรอฮะไหนลองซัดข้าดูดิให้ตายดิไปถอยนี่เหรอฝ่ามือเหล็กอย่าวิ่งซิฮะยอมแพ้แล้วได้ยินว่าเจ้าลอยน้ำได้เหรอมา ลอยให้ข้าดูหน่อยแล้วข้าลอยสิลอยงาเดี๋ยวเขาบอกว่ายอมแพ้ไปพอจะเอายังไงกันแน่เนี่ยฮะจะเอายังไง ยอมแพ้เลยเฮ้ยยอมแพ้ยอมแพ้แล้วมันสนุกได้ยังไงกันล่ะปะทองั้นเอางี้เจ้ายกฆ่าตัวตายซะฆ่าตัวตายดีนี่เร็วเข้าข้าไม่ทำ ไม่ใช่ไหม เฮ้ย จะไปไหนกลับมาเดี๋ยวนี้กลับมา ปล่อยข้าข้าไม่มีความแค้นอะไรกับเจ้านี่ไม่รู้ละงั้นได้โปรดนะข้าไม่รู้เกิดอะไรท่านไม่ได้รู้เกิดนะแต่ว่ามีคนเขาให้ข้านะมาฆ่าเจ้าจะยกฆ่าตัวตายซะให้หลีกไปอย่าไปยืนเกะกะ ไม่แล้วเหรอ โอ้ย แย่ ขวัญกำลังใจเสียหมด เอ้ย วันนี้ให้โล่งหน่อย ไม่มีไอ้คนบ้า เอ้ย ไหน ตามมาเปล่าวะ เฮ้ยจะไอ้มาท้อเฮ้ยใคร กินเปล่าก่อนดีกว่าบ้างอิ่มแล้วจะได้มาเล่นต่อไงไอ้บ้า ทำไมมาแกล้งข้าด้วยใครบงการเจ้าอ่ะมีจุดประสงค์อะไรอ่ะ บอกมานะ ข้าจะยอมมอบชีวิตให้เจ้าเลย <laughs> เดี๋ยว มามากำลังล้อเลยเดี๋ยวนะ หากเจ้าก้าวเข้ามาข้าจะฆ่าตัวตายฆ่าได้อย่าไม่ได้ <laughs> ไม่เอานะเจ้าตายแล้วก็ไม่หนุกสิ ฮะจริงไหมจริงไหมจริงไหม ฮะ พูดมา เจ้ามีจุดประสงค์อะไร เฮ้ยตายสิเฮ้ยรับเย้ย นี่นะนี่นะนี่นะ หน่อย บังอาจมาถามข้าแบบนี้ ฮะ ต่อไปนะห้ามถามอีกก็จะไหมได้ยินไหม เออจริงสิจริงสิ ถ้าที่เจ้าทำเมื่อกี้นี่แปลว่าอะไรอ่ะฮะ โอ้ จะฆ่าตัวตายอย่างนั้นเหรอโอ้ยข้าไม่ให้เจ้าตายหรอก ถ้าเจ้าขัดขืนนี่ข้าจะจับเจ้าแก้ผ้าแล้วก็ลากขึ้นยอดเขาหัวซัวให้คนเห็นช้างน้อยของเจ้าทั้งยุทธภพเลยทีเดียว <laughs> ขายที่หน้าก็ตายเลยอ่ะ <laughs> ฮันแน่ เจ๊เอ๊ะข้าไม่ให้เจ้าตายหรอกแต่ข้าก็ปล่อยเจ้าไม่ได้เหมือนกันเอางี้พวกเรามาตกลงกันดีกว่านะ นี่เวลาเจ้า เวลาเจ้าฉี่นี่นะหรือเวลาเจ้านอนนี่นะข้าจะไม่กวนใจเจ้าดีมะ หากเจ้าหนีได้ก็หนีไปเลยตกลงไหม ว่าไงเฮ้ ยุติธรรมไหมฮะ <laughs> เอาละข้าจะคลายจนก็ได้เอาปุ๊บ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  นี่ มากินซาลาเปาก่อนดีกว่านะกินเถอะนะกินนะกินนะกินนะโอ้ยเด้อชอบดีมากดีมากโอ้มา เฮ้ย ปะนี่นะถีบทีอะไรเรามีอะไรทำไมไปนั่งกินดีๆไปนั่งกินดีๆเดี๋ยวนี้นะไปสิเอาไป แล้วกินซะ จะตามมาถีบไปหรอ โอ้ยเจ็บใจเจ็บใจเฮ้ย กลนละ เมามัน รู้จะเรียน วิ่งไปเลยวิ่งไปเลยวิ่งเร็วๆหน่อยซิ วิ่งไปเลยเอาวิ่ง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  เอาดูเอาโอ้ โอ้กลิ้งกลิ้งกลิ้งโอ้โหดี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 เอาด้วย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  โอ้ โอ้กลิ้งโอ้ มันไม่ยังพาว้าว ว้าว โอ้โห โอ้ยกลิ้ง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 จ้า โอ้มัน โอ้ยมัน โอ้ยมันจริงๆเลยนะเนี่ยสะใจพี่โอ้นี่เรามากลิ้งกันอีกรอบไหมข้าขอร้องกันเล่นกันอีกรอบนะจะไม่เล่นข้าเล่นก็ได้เอาเปล่าอะฮะอีกรอบเดียวมาดิมาเร็ว ฝึกฝ่ามือสายเหล็กมา20 ปี สุดท้ายจะมีจุดจบแบบนี้ สวรรค์ไม่ยุติธรรมกับข้าเลย เอาหยุดได้ยินไหมหยุดอย่าหนีนะอย่าหนีอย่าหนีบอกว่าอย่าหนีนะอย่าหนี หนีไปไหน อาจารย์นะเฮ้ย
อาจุย
เป็นไง นี่นะหนีนักหนีดีนักข้าขอตบสัก20 ชาเถอะนะ
ไม่ได้
เจ้าตบได้แค่15เพราะอะไร ก็บอกว่าที่เจ้าตบเกินไป5 ทีแล้วไง เฮ้ยมั่วนิ่มมั่วนิ่มอย่าเพิ่งตบเลยลงบัญชีไว้ก่อนได้หรือเปล่าอ่ะ ก็ได้เอาใหม่
อุ้ยไปละ
เอาเราเริ่มเลยนะ1 2 3 1 2 3 4อาจารย์นะ
พี่ใหญ่ พี่ใหญ่
5 6 7 8 9 10
พี่ใหญ่ เขาไปทาง
ไม่ต้องบอกไม่ต้องบอกไม่ต้องบอกเดี๋ยวมันสนุกกันพอดีอ่ะ เฮ้ยอาจารย์อา นะ <laughs> ดูเขาสิเล่นอะไรเนี่ย
เขาชอบเล่นสนุกแบบนี้เสมอเลยอ่ะ
โอ้จะโอ้ยทางนี้นี่เอง
พี่ใหญ่
อาจารย์อา เดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอสวย จะเหิบ เจอเฮ้ย ยั่วยั่วยั่วเดี๋ยว อยู่ไหนอยู่ไหนเฮ้ย อยู่ในบ้านแน่ๆเลย คิ้วโชยยิ้มเมื่อ เฮ้ยเจอ ฮะจะ ทำเงียบทำเงียบ หมกตัวหมกตัวซ่อนตัวเฮ้ย อย่าให้เจอนะ แบบแผ่วเบาที่สุด อยู่ไหนเอ่ย คิ้วโชยยิ้ม อยู่ไหนเอ่ย ครับ เฮ้ย เจ้ย เอ แปลก น่าจะอยู่นี่ไปไหน แม่ ซ่อนเก่งเหลือเกิน
เจียวไว้ท้อง
เจ้าคนสารเลวไอ้เฒ่าทารกบ้าแน่จริงเข้ามาเลยอยากจับข้านะใช่ไหมข้ารอจะจับอยู่นี่ไงเข้ามาเลยไอ้สำนักฉุนเจนเสงเคร่งแน่จริงเข้ามาเลยข้าอยู่นี่แล้วไงเข้ามาจับมันสิไอ้แก่บ้าฉันหน่อยฮ่ามาแอบมุดหัวอยู่ที่นี่เองเหรอแล้วจะกล้ามาด่าข้าเหรอเนี่ยฮะ เมื่อกี้เจ้าซุกอยู่ตรงไหนทำไมข้าถึงหาไม่เจอวะแม่เจ้าเนี่ยมันซ่อนตัวเก่งจริงๆข้าหาพนักงานยังไม่เจอเลยอ่ะนี่บอกมาดีๆนะ เจ้าซ่อนอยู่ตรงไหนอ่ะถ้าหาไม่บอกข้าจะตีตูดเจ้า20 ทีและให้นางสู้ไม่ได้เลยนะคอยดูดิ เจอไอ้งูไอ้งูไป งู เอ้ยงู ช่วยด้วย อย่าเอ้ย ถอย เอาตายจนได้เพราะเจ้าตัวเดียวเนี่ย
อ๋อพี่ใหญ่
อย่าเข้ามานะผู้ชมของข้าสองคนนี้จับงูเก่งมากจะเสร็จได้เลยฮ่าน่าจริงก็เข้ามาเลย
พี่เจ๋ง
เฮ้ยได้เลย ยงดีช่วยกันด้วยหากจะไม่ช่วยข้าแล้วก็จะด่าบรรพบุรุษเจ้าเดี๋ยวนี้ละ
จ้างให้เขาไปช่วยหรอก อย่ามาเลยสิ
ช่วยด้วย
ยงยี พี่ใหญ่เขากลัวงูมากเลยนะ
ข้ารู้แล้ว
เหรอ
เนี่ยเฮ้ย
ลูกเข้ามานะ
ฮะ อ๋อ
ฮะเองโก
เข้ามาที่นี่ได้ยังไงเนี่ย
เฮ้ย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 จ้า
คืนนั้น เจ้ามาทำร้ายลูกข้า ถึงข้าจะไม่เห็นหน้าเจ้าแต่ข้าจำเสียงหัวเราะเจ้าได้
เดี๋ยว
เจ้าหัวเราะสิหัวเราะ
ฮะ ได้
ข้าบอกให้เจ้าหัวเราะยังไงล่ะได้ยินไหม
เดี๋ยว เนี่ย เดี๋ยวโอ้ย เออโอ้ย เดี๋ยว จะเอ่ยโจจะไม่ใช่กูต่อสู้ของมันแล้วรีบหนีไปเฮ้ยฝากมือซ้ายเหล็ก ไอ้นี่นะสายเหล็กนี่นะฮะ เฮ้ย โอ้ยต้นอ๋อง ข้าเห็นก่อนละ
เจ้าแปะทอง เจ้าจะไม่ล้างแค้นให้ลูกชายเจ้าเหรอ
อ๋อ ลูกชายข้าเหรอ
ลูกชายเจ้า ถูกเจ้าคนชั่วนี่มันฟาดจนตาย
อ๋อ โอ้ ลูกของข้า โอ้ยนี่เขามีลูกด้วยเหรอ
เฒ่าทารกท่านรู้แล้วใช่ไหมทำไมก็ถึงให้ท่านไปฆ่าคิ้วเชยยิ่ม
อ๋อ
การตายของลูกท่านทำให้ท่านอ๋องต้องไปบวช ทำให้เองโกต้องเสียใจชั่วชีวิตท่านไม่รู้เลยเหรอ
ไปไม่ได้อะไปไม่ได้
เขาอีกคน คิ้วเชยยิบมันทำร้ายลูกของเรา เพื่อจะให้เขารักษา เพียงเพื่อหวังจะมีเปรียบในวันประลอง แต่คิดไม่ถึงว่าเขาต้องการออมพลัง เพื่อจะเป็นยอดฝีมืออันดับหนึ่งของยุทธภพ จนยอมที่จะเห็นลูกชายของเราตายไปต่อหน้าต่อตา ข้าตามฆ่าเขาจนมาถึงที่นี่ คิดไม่ถึงจะได้เจอฆาตกรสองคนพร้อมหน้ากัน สวรรค์ช่างมีตา เจ้าแป๊ะทง
โอ้
เจ้าต้องฆ่าพวกมันให้หมดนะ
แหม มันฮึบ
เรื่องนี้เป็นบาปในใจอาตมามาหลายสิบปีแล้ว ที่อาตมามาวันนี้ไม่ใช่มาเพื่อชิงชัย แปะทง เองโก หากชีวิตของอาตมาสามารถสลายหนี้แค้น20 ปีนี้ได้ก็นับว่าประเสริฐ ดี เชิญพวกเจ้าลงมือเถอะ
โอ้นี่ เขามีลูกจริงๆเหรอเนี่ย
อามิตาภูต
โอ้แล้วเขามีนี่ เขามีกี่ขวัญเหรอ
สองขวัญ
ฮะเหมือนข้าเป๊ะเลยโอ้ยเขาเหมือนข้ามากเลยแหมเขาเหมือนข้ามากเลยใช่หรือเปล่าเนี่ยฮะแม่โอ้ โธ่เฮ้ย น่าเสียดายเขาตายไปแล้ว นี่ ไม่ต้องร้องนะเดี๋ยวข้าจะฆ่ามันให้เจ้าเองก็แล้วกันนะไม่ต้องร้อง แวบ อุจึกเอ๋ย
เรื่องราวยังไม่สะสางประสงค์จะรีบไปไหน
คือ ข้ามาหัวซัว เพื่อจะช่วงชิงข้าพเจ้าฝีมืออันดับหนึ่ง พวกเจ้าร่วมมือกันคิดจะทำร้ายข้าเพื่อลดคู่แข่งวิธีการต่ำช้าเช่นนี้พวกเจ้าคิดออกด้วยแล้วเนี่ย
กับคนดีๆถึงต้องใช้วิธีดีๆกับคนชั่วๆอย่างเจ้าไม่เห็นต้องเลือกวิธีเลยพวกเราจะรุมสักอย่างจะทำไม
<laughs> หากจะพูดถึงเรื่องฝีมือนี่พวกเจ้าร่วมมือกัน ข้ายอมจะสู้ไม่ได้อยู่แล้ว แต่ถ้าหากพูดถึงเรื่องดีชั่ว พวกเจ้าถือสิทธิ์อะไรมาฆ่าข้า พวกเจ้ามีใครบ้างที่ไม่เคยฆ่าคน มีใครบ้างที่ไม่เคยทำผิดพลาดออกมาเลย ข้าจะยอมให้ฆ่า โอ้คือ
เจ้ายังไม่ลงมืออีก ยังไม่ลงมืออีก